จูดี้ดูสินางเงือกคนนี้สวยสวย ฉันอยากเป็นเหมือนเธอจัง เฮ้อ เธอไม่มีทางเป็นแบบนั้นหรอกลิเลียนส่งโปสเตอร์มาให้ฉัน ไม่เอาคืนมานะโอ้ไม่นะไม่ เราอยู่ที่ไหนเนี่ย มันคือที่ไหน ยินดีต้อนรับสู่ challenge ที่นี่พวกเธอต้องแปลงโฉมจากนางเงือกเนิร์ดให้เป็นนางเงือกสุดป๊อป ก่อนอื่นมาเริ่มที่ใบหน้า สุดยอดฉันมีโฟมล้างหน้าสุดพิเศษด้วย มันจะช่วยกำจัดสิวทั้งหมดของฉัน โอ้โห สิวหายไปในพริบตา ฮะ เฮ้ยลิเลียนใช้โฟมเยอะๆสิ ไม่ใช่แค่นิดเดียว ต้องแบบนี้สิ เร็วเข้าเร็วเข้าจัดการเลยทาให้ทั่วหน้า เร็วเข้าเร็วสิ แน่ใจเหรอก็ได้มาลองกันเถอะ โอ้โหโฟมเยอะมากมองไม่เห็นอะไรเลย จะล้างออกได้ไงอะโอ้ภาชนะขอบคุณนะจูดี้ มาเช็ดออกกันเถอะ เรียบร้อย โอ้ยฉันไม่ต้องการผ้าสกปรกหรอกนะ อย่า โอ้โห ใบหน้าของฉันดูเรียบเนียนและก็สวยใสมากจูดี้เธอทำอะไรอะ ฉันกำลังพยายามเอาเหล็กจัดฟันออกมันไม่ง่ายอย่างที่คิด เดี๋ยวฉันช่วยฉันมีแม่เหล็ก มันดูดได้มหาศาลมากดูสิเหล็กออกมาแล้ว แต่ว่าฟันฉัน ไม่ต้องห่วงนะเอากลับไปสิ ขอบคุณ เจ๋งฉันยิ้มได้สวยแล้วทีนี้เรามาใช้แหนบถอนคิ้วกันเถอะ เอ้ย เจ็บจังเลย ต้องดึงทีละเส้นไม่นะนานเกินไปอะ ฉันมี life hack แล้วมาใช้แหนบหลายๆอันแล้วก็เทปกัน พันเข้าด้วยกัน ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแหนบอเนกประสงค์ ทีนี้มากำจัดขนให้หมดในทีเดียวกันเจ๋ง เจ็บนิดหน่อยแต่ก็สวยแล้ว โอ้ไม่นะไม่ต้องยุ่งกับหนวดของฉัน โอ้ย นี่แหนบของฉัน จะใช้วิธีไหนช่วยลิเลียนดีนะโอ้นึกออกแล้วฉันมีเจลลี่โค้กหนึ่งขวด ลองดูสิ มันอาจจะเลอะเทอะนิดหน่อย แต่เจลลี่ก็เหนียวมาก ลิเลียนเอาไปเร็วเข้า แต่ว่า ไม่ออกนี่นะโอ้มันคือเจลลี่โอ้โห ฉันชอบ อร่อยจังเลย บีบออกมากินให้หมดเลย อร่อยจัง ทีนี้ก็รอก่อนให้เจลลี่ติดหนวดของลิเลียน โอ้เสร็จแล้ว เดี๋ยวฉันช่วยเธอนะ เช็ดปากไหม แปะแล้วก็ดึง โอ้ไม่นะ เธอถอนหนวดฉันเหรอโอ้โห เร็วมากเลยไม่ทันสังเกตขอบคุณนะจูดี้ แต่ฟันของฉันยังไม่สวยเท่าฟันเธอ ต้องแก้ไขเรื่องนี้ เอาแปรงสีฟันไฟฟ้ามา อันนี้ไม่น่าช่วยได้ อันนี้ทรงพลังกว่า ต้องแบบนี้สิ ทีนี้ก็บีบยาสีฟัน ฮะ ใช่แล้ว เรียบร้อย ทีนี้ก็ทำความสะอาดกันเลย โอ้ ยาสีฟันกระเด็นไปทั่วแล้วลิเลียน ฟันฉันขาวขึ้นเยอะเลย วิเศษ มาดูก่อนและหลังของลิเลียนกันเถอะ เธอกลายเป็นนางเงือกน้อยน่ารัก และนี่คือก่อนและหลังของจูดี้ น่ารักมาก พวกเธอ unlock ขั้นแรกสำเร็จ ไปกันต่อเลย เจ๋ง ไปกัน ต้องทำอะไรต่อ โอ้แต่งหน้า เจ๋ง ฉันชอบแต่งหน้านะ มาลองหลายๆสีในครั้งเดียวกัน ปัดแก้มกันเถอะ อือหือ ฉันจะแต่งหน้าเป็นนางเงือกจริงๆ สีเขียวอีกนิดหน่อย ฉันจะต้องสวย ฮะ เรียบร้อย จูดี้เธอทำอะไรอะ ฉันเพิ่งสวมถุงน่องตะข่ายที่หัว ทีนี้ก็มาทา blush on สีชมพูกันเถอะ เข้มๆ ที่แก้ม และที่หน้าผาก ทีนี้มาดูผลลัพธ์กันเลย ถอดถุงน่องออก ว้าว ออกมาสวยงามมาก เจ๋งอะแล้วฉันจะทำอะไรต่อดี ใช่แล้ว นี่คือตัวช่วยพิเศษสำหรับกรีดตา มาออกแบบให้เป็นเส้นสุดเฉียวกัน อืม น่ารักมาก ดีจัง จูดี้ จะทำอะไรต่ออะ ฉันจะแต่งตา ใช้สีชมพูกัน มันคือสีโปรดของฉัน ฮ่าฮ่าทีนี้ก็มาเขียนคิ้วกันเถอะ ใช้นิ้ววัด โอ้ เธอมีตัวช่วยเหรอลิเลียน สุดยอด ส่งมา ระบายสีคิ้ว คิ้วของฉัน ออกมาสวยสดใสจังเลย เหลือแค่ต้องทาลิปสติก เจ๋ง ดูสิ สวยแค่ไหน โอ้ เจอกากเพชรด้วย เอามา mix กัน ดูสิน่ารักแค่ไหน ฉันสวยจังเลย ลิเลียน เสร็จหรือยังอะ เกือบแล้ว ทาลิปสติก ทีนี้ก็ติดเพชรวิ้งวิ้งกัน ใช่แล้ว ฉันมีกากเพชรด้วยนะ หน้าฉันจะเปล่งประกายวิ้งวิ้ง ดูสวยมากเลยอะ ฉันอยากลองแล้ว ไม่มีใครห้ามนี่นะ ไหน ลองกัน โอ้ย ไม่อร่อยเลย ฉันไม่ควรกินตั้งแต่แรก อ๋อมจูดี้ เธอนี่มันเธอจริงๆ โอ้ยลืมเรื่องเพชรไปเลยอะ นี่มันอะไร ว้าว ออกมาสวยจัง ฉันเพิ่งวาดลายที่คอด้วยนะ แล้วก็แก้ม โอ้ลิเลียนเหมาะกับเธอมากเลย ฉันนึกอะไรดีๆได้ นางเงือกแสนสวยก็ต้องมีผมสวยๆ ต้องใช้แชมพูสีชมพู สวยอะไรที่ติดจุ่มผมลงไป โอ้โห จูดี้ ผมของเธอ ใช่ ตอนนี้ฉันมีผมสีชมพูแสนสวย ดูสิลิเลียสวยมาก ฮะจัดจามฮู้ เอ้ย กันไม่อยู่ ผมฉันเป็นสีม่วงแล้ว ฉันก็มีผมสวยๆเหมือนกันตอนนี้ มาดูก่อนและหลังของจูดี้กัน แทบจำไม่ได้น่ารักมาก และนี่คือก่อนและหลังของลิเลียน เธอก็สวยเต็มร้อยไปเลย ไปกันต่อ เหลืออะไรอีก โอ้ ชุดไง สุดยอด ฉันชอบแต่งตัว ฮะเกิดอะไรขึ้น ฮะ เสื้อผ้าสวยๆเยอะมาก เป็นไง ไม่เข้ากับฉันและยูนิคอร์นนะ ฉันจะดื่มเลือดพวกเธอ ฉันคือแวมไพร์ เออ แล้วตำรวจเป็นไง ไม่ค่อย เราเข้ากับฉันไหม ไม่เหรอ ลุคสุดท้าย ใช่ สมบูรณ์แบบ ต้องหาชุดที่เข้ากับฉัน ฉันจะลุคที่เหมาะกับฉันทันที ดูเหลือเชื่อมาก ดูสิทุกคน ฮ่าฮ่า <laughs> ฉันชอบจัง แต่ฉันสวยกว่า ชุดสีชมพูของฉันสวยเวอร์ สาวๆ พวกเธอทั้งคู่ดูน่าทึ่งมาก พวกเธอเปิดประตูและทำภารกิจสำเร็จ กลับไปที่ห้องเรียน เราทำได้แล้ว และตอนนี้พวกเธอคือนางเงือกแสนสวยที่ป๊อปที่สุดในโรงเรียน ลิเลียนนี่คือโปสเตอร์ของเธอเอาไปสิ ขอบคุณนะ จูดี้ แต่ฉันไม่ต้องการมันอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้เราคือนางเงือกที่สวยที่สุด ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะ บาย